สวัสดีค่ะ มาติดตามความคืบหน้าในภารกิจของนักรบสีน้ำเงิน โดยทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย จัดชุดประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่ติดตามภารกิจของพลตรีกฤษจันทรนิยม ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคสี่ส่วนหน้าได้รับมอบหมายจากพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ในการมอบเงินช่วยเหลือเพื่อบำรุงขวัญและให้กำลังใจให้กับกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุระเบิด สิบสอง นาย ในพื้นที่หมู่สอง ตำบลโต้เดง อำเภอสุไหงปดี จังหวัดนราธิวาส พร้อมทั้งได้กล่าวแสดงความรู้สึกห่วงใยจากผู้บัญชาการทหารสูงสุด และชื่นชมในความกล้าหาญเสียสละของกำลังพลทุกระดับของกองทัพ ณ โรงพยาบาลสุไหงโกลก อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส นี่คือภารกิจของนักรบสีน้ำเงิน ในความห่วงใยให้ความช่วยเหลือในทุกสุขของกำลังพลค่ะ